แล้วคือมึงก็จะโยนกูเข้าไป กูก็จะโดนไพ่สับ
ก็เรียบสิงกลับเข้ามาดิ
โคตรเท่ คอมบิเนชันนะยูยูมิคาริต้าไม่แต่ยูมิมันโกงช่วงเนี้ย วงเล็บไปเลยนะถ้าเล่นกับเพื่อน ไอ้เชี่ยเคยเอาเคยลองเอาไปเล่นในแรงอะ น้ำตากูจะไหลมาก
เหมือนเล่นบอลไปเลย
กูจะ ไม่ไม่เหมือนเล่นทาริกอะ
ทำอะไรไม่ค่อยได้
เหมือนเล่นทานิกทานิกทานิก เหมือนเล่นทาริกเวลาเชื่อมแล้วกด dazzle อะ ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงจะถอยทำไมกูตันได้
มันก็ไปด้วยตัวมันเอง
โคตรโคตรทุเรศเลย เงี้ยว เฮ้ยเอากูอัพ skill ผิด มอสกูอัพ skill ผิด กูอัพอี
ตายเวลหนึ่งแน่
พ่อมึงอะ นี่ไงทำให้กู save ไงกูไปต้มมาม่ารอแบบ กูกำลังรอลุ้นหายนะตอนเวลหก กูจะตายหรือหรือหรือมันจะตายตอนมึง ulti นิดรีมามอสนิดรีมา
เออ
เอา เอางานงอก ลงมาโดนตันพอดี
เฮ้ยดึงไม่ทัน เหงาเลย
ลงมาโดนตันพอดีขึ้นไม่ได้ โอ๊ย เที่ยว
<laughs> ก็มันอย่างนี้แหละ
อ๋อโอเคกูรู้ประโยชน์แล้ว สวยว่ะนักลิน เฮ้ย คอมโบใหม่ว่ะ เหี้ยดึงแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ใช่ไปดึงเขาเลยนะกินแล้วนะเมื่อกี้ โทษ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 
อะไรวะ
โทษว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย สมกับเป็นนักลิน
เมื่อกี้คือเราเรื่องมันทับกันกูไม่รู้ว่าดึงไปตอนไหน
<laughs> ไอ้สัตว์
คือแบบ กู
กูไม่น่าชมเลยขวย
ไม่เอาเดี๋ยวเชื่อมังกรกันได้วะ
กะลิอยู่อ่ะเดี๋ยวกูไปวอร์ดตรงสามเหลี่ยม
แนะนำไม่ไป
คิดว่าน่าจะมี เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย อ้า เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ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 อะไรอะอะไรอะเราเราทำไมอะเราทำไมอะ เราทำไมอะ มีทาสมาด้วยอย่าหือ กูไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ยูมิไม่มีทางอยู่ลำพังหรอกเว้ย
ฉันรู้ฉันเห็น ฉันเบิกบาน
มอส เฮียศาสดาศาสนากูนะ จังไร
จริงไงฉันเบ่งบานไม่เข้าใจเหรอ
เบ่งบานพ่อมึง
เอ้า อย่างอีก
ถ้าตอนแหลเดี๋ยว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 
ไปแล้ว
เออมึงเอาโอเคแป๊บเดียวดิขอนิดนึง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  เอา เอา เอาเอาเอาเหี้ยเดินออกมาแล้วดีกว่าแม่ง อะไรของกูเนี่ย มอสต่อเรื่องเมื่อกี้ถ้ามึงตอแหลขอให้ตายทรมาน
เป็นเรื่องที่โหดร้าย เพราะงั้นไม่สัญญาแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
เอาเลิกเล่นแล้ว
ไอ้มอสมึงโคตรปาก เหี้ยโคตรปากดี
เอาก็อยากรู้เขาเลิกเล่นไปแล้วเหรอ
เขาอยู่เลนอื่นเขาต้องอยู่เลนอื่นดิอย่าล้านรถกู
หอกนู้นไม่ได้ผลเราใช้หอกนี้แทน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลือกเลือกเอาจะรับอันไหนมีหอกมีมีหอกติดตามหอกวิญญาณและหอกของจริง คุณเลือกเองอุ๊ย คุณเลือกของคุณเอง กูว่าโดนเมื่อกี้ตายแล้วน่ะ
ไปเลย
อะไรวะรีแพทไม่แข็งแกร่งเลย เฮ้ยของดี ที่ไม่ใช่ขิงดอง เฮ้ยไปไหนอะออน ไอ้เหี้ยเอากูกลับไปส่งเดี๋ยวนี้ออน
โอ้ยแรงยังอะ
มึง มึงดีดกูไอ้เหี้ยพิดลี
ไปทางเข้าที่ไม่ดีเลย
ถูกต้อง
โอเคออกมาได้ละ
ออนเขายืนบังให้อยู่ สแกนยังวะ
ป่าไม่มาเอาไม่ได้
มันก็เอาไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ว่าป่าเราอยู่ไหน กูไปขอลูกพี่แป๊บ รถสิบล้อ ไอ้เหี้ยมุมไม่ดี มุมไม่ดีโคตรๆไอ้เหี้ยออนแม่งพากูไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ไม่มีมุมมันติเลย เอาไปเลยออนเอาไปเลย
ป่าหอกไปโถ
นี่เนี่ย ฮะเอาเหมียวเอาเหมียวก็เหมียว มอสกูได้กูได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วอ่ะมันเขาอยากให้กูไปเกาะเขาอ่ะ
อยู่ต่อไป
กูกำลังจะวิ่งไปหามึงอ่ะ เขาต้องการ <laughs> เขาติ๊กกูเลยอ่ะ เออผมอยู่กับคุณก็ได้คุณนอน
ดันได้
ยาโอแฟนลมไม่โดน สมก็เป็นยาโอ เอาไปดีเข้าไปอะไรอะ กลัวอะไรมีทั้งอีอยู่ อืม มึงแฟดออกกันทำไมเนี่ย อ้าวกูแช่หมดอะในบ่อกูแช่หมดอะอะ กูแทงป้อมด้วยอะ ล่วง ไม่ได้ใช้ไนท์กับเอ็กซอร์เลยนะอันนี้ มาดิ
อ้าว
เอามัน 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 ไปเลยไปเลยไปไป ไปดิไปสักตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยโดนดึงไอ้แมวโดนดึงแมวโดนดึง แมวโดนดึงขน ไอ้เหี้ยสเวน อุตส่าห์ลงมานึกนึกว่ารอดแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
มอสมึงมึงควรไปนอน